จะแตก
วิ่งวิ่งวิ่ง
มีอีกปะมีอีกปะหมดแล้ว
ไม่มีแล้วใช้ไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งใช้ไป
เฮียไม่ทันนะเนี่ย
เฮ้ยกูทันมันเนี่ย
เชี่ยตายวง กลับมาเล่นจริงจังละ
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเลยฝัดมึงหยุดเอาไอ้ที่นี่
เดี๋ยวกดเยอะยอกไอ้สัส
แต่ภูไอ้เหี้ยยากดเยอะ
ช่วงนี้มันโล่งเกินเลยว่ะในตัวนี้เดี๋ยว สแกนอะเอาสแกนมาหน่อย มาเท้าก็ได้
ผัดเท้าเอ้ยเหี้ยไม่ทัน
อ่าชิบหายแล้ว
ไปผัดพัดลมมา
ไอ้เหี้ย
ตีนเอ้ยเปิดแอร์ถอดพัดลมอยู่ โอ้ยเอ้ย
สโมกกูเอามาไม่ไม่สแกน
สโมกยาสโมกระยะเชื่อกู
ไอ้เหี้ยนี่น่ากลัว
เออไอตัวสายน่ากลัว ถามจริง
อะไรอะไรไม่เอาไม่เอาแบบของน้อย
ถามจริง โดดนั้นดิ
โอ้
เออ
มึงจะฟาร์มเหรอก่อนโอ้
ตรงนี้ไงไอ้สัตว์บวกเหมือนกัน
ตรงนี้ก็ได้ก่อน
ของน้อยของน้อยไป
อะไร
ไม่เห็นมีใครมาสักคนเลย
ไอ้เหี้ยมันลงกันโซนนู้นเต็มเลยอ๋อโซนนู้นอ่ะ
เริ่มเปลี่ยนสีมันมันเปลี่ยนสีนี่เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ข้างล่างนั้นก็มี
ข้างหลังก็เปลี่ยนสีเยอะขึ้นปะวะ
ไอสัตว์มาเป็นกระบวนการหลากสีเลยเหี้ย โอ้ ที่เนี่ยของฟาร์มเยอะแต่ว่าคนแม่งก็ลงน้อยไม่ก็ลง แต่กูเคยลงมารอบนึงแล้ว
ฟาร์มเหมือนเอา
ถ้ามันก็ลงทางเหนือตรงนี้ลงเยอะนะเว้ย
กูตาย
ฟาร์มเหมือนเอาของไปแจกเขาไอ้เหี้ย
<laughs> ตีเราอะนะใช่ กติของตีเรา
การเล่นลูกตุ๊ดมันไม่ใช่สไตล์มึงเว้ย
เฮ้ย
เขาเรียกเขาเรียกฉลาดไอ้สัตว์
เล่นแบบเล่นแบบติ่มๆบ้างก็ได้สัตว์
ไม่ไม่ไม่เขาไม่เรียกฉลาดเขาเรียกว่าเอาของไปแจกเว้ย
เล่นแบบติ่มๆบ้างก็ได้เฮียมันไม่ตายหรอกออกไอสัตว์
ไอ้ก็นั่นทำมึงทำไปเองนั่นน่ะ นั่นทำไปเอง
มีเข้าดาวชิจะมีเข้าดาวโอ้โหเย็ดแม่โคตรไก่
แบบปืนละเดี๋ยวลองนี่ แต่ไม่มี มีเกาะแต่ไม่มีกระเป๋า อุ้ยเจอละไปเลย
เฮ้ยกูเจอของดี
เรื่องนี้เปล่า
อะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ย
ไม่กระเป๋า
เฮียหมวกม่วงไอสัตว์ ของโคตรดี
Most zombie here
อะเอามาดิกูเล่นนะ
อ่า
เดี๋ยว
อืม
ที่นี่มันออกข้างนอกกันดีกว่าฝัดยางยังไม่ออก
กอฟ้าอันนี้กอฟ้าอันนี้ใครจะเอาเปล่า
กูก่อฟ้าแล้ว พี่ฟาวรีบบอกไอ้สัตว์ ยังไม่อยากตายวงเหมือนรอบที่เหมือนรอบก่อน
เฮ้ย
รอบก่อนมันจะที่หนึ่งอยู่แล้วแต่เราเจ็บไงเจเมส
เออไอ้เหี้ยแม่งหลายตี้เกินไอ้สัตว์ใครจะเล่นได้อ่ะ เยอะชิบหายไปวอดอ่ะ
โอ้ยิงเนี่ย มาเดี๋ยววะ
แต่ว่าไอ้สัตว์ไอ้ไอ้นี่ไปไหนแล้ววะ
ซ่อนหรอก
เออไม่ละกูจะมาซ้อมอีกแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องละ
นู่น
อ่าแม็กตีไปหน่อยแม็กตีแม็กตีพีคีเปอร์ได้หมดสองอย่าง แล้วก็ อาร์ อี เอ้ยไม่ไม่ อาร์ อี ไอ
ข้างบนอ่ะ
อาร์เก้าเก้าหรืออาร์สามศูนย์ก็ได้
ข้างบนมีอีวาอยู่
อย่างเพราะกูเจอกับสามศูนย์ละ
ไอ้เหี้ยกูเล่นปืนเบิร์สสองสองกระบอกไอ้เหี้ย
หมดไอ้สัตว์หมดไว
อาเก้าเก้าอะคา
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยสัตว์ มึงไม่ได้เล่นยาวๆไว้หน่อยกูพูดเลย
ใช่ก็ลืมฟาร์มข้างล่างนี้นี่หว่า
ได้เตี๋ยเด้อ
โอ้นี่ไง
ซังโกซังโก ชอบเกาหลีว่ะ
โอ้ย โหกระเป๋าใครเปล่า
เอาเอาเอา
Yes please
Yes you have it
เอส
ใครจะเก็บที่ชุบมาเก็บที่ชุบสักคน
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
โอ้
หาไอ้นี่เหรอไอ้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 วงอ่ะไอ้สัตว์ไอ้กันวงอ่ะหานั้นเนอะกูไม่ไหวแล้วรอบนั้นแม่ง กำหมัดกับวงมาก
เฮ้ยได้ของดีว่ะเทอร์โบชาร์จ
อะไรวะ turbocharge ว่ะเย้เจ้
โอ้ยเทอร์โบชาร์จสองอัน
ของอะไรอ่ะ turbocharge ของอะไรอ่ะ
ของปืนเอเนจีกูหาก่อน
เอ็นจี
ใช่อ่ะ
เฮ้ยกูเก็บ magazine เลยนะจี้มาเลย กูสัมผัสได้ว่าเวลาเก็บของอะไรพวกนี้เนี่ยมักจะไม่เจอปืนนั้น
เข้านี่
นี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็เอเนจีนะแต่ไอ้เหี้ยเล่นมา triple take ไง ไอ้สัตว์มันไม่ใช่ปืนชิ่ง
กูต้องการแมกกาซีน
ถ้ามีหมอกูถ้ามีหมอกูไม่เอายาไปเยอะนะเก็บไว้เก็บกระสุนดีกว่านะ
อยากได้ปืนชิ่ง
ฟาดบาดกับโดนมึงนะไอ้สัตว์
เฮ้ยหมอยังเก็บคิวใหญ่เลยโยนทิ้งไปเลย
เฮ้ย มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าบวกเยอะไอ้เหี้ยมึงเก็บไอ้นี่กูบ้างไอ้สัตว์ เก็บของเล่นๆกูบ้าง
เฮ้ยโอ้โหแต่เอลสตาร์
ปืน
ตาโกงนะเว้ย
ปืนดีๆกับชีวิตที่ลงตัวจำไว้อวตาร
อาตาเก็บสามตัวได้ชิวๆเลยนะ ถ้ามาเรียงตัวนะ
โอเคของน่าจะพอระดับมึง แต่กระสุนเหลืองต้องการเพิ่มอ่ะแม่งไม่เคยพอเลยไอ้ส่วนเหลืองเนี่ยพูดจริง
ก็นี่ไงตรงกูนี่ไงสองแม็ก
ๆฮะสองแม็กกันเหรอ
เอ้ยไม่สองแม็กดิเลยนะ สองอัน
เข้าวงก่อนเลยเข้าวงก่อนเลยเข้าวงก่อนเถอะ
หาเนี่ย ไอ้เหี้ยมีตั้งสามโอ้สามนาที
กูอยากไปหาแคมป์ในวงเอ้ยคนบนเกาะม่วง
เฮ้ยได้เวลา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
คน
ถ้าบอกว่าเกาะม่วงบ้าถ้ากูดู
Give me magazine please.
ไม่ผิดอ่ะ นั่นไง ตาไม่ได้บอกจริงๆด้วย
Oh my god Wingman
โอ้ my gosh
ที่ที่ savage
โอ้ข้างหน้าเรามียิงกันอยู่นั่นนะด้วย
เออจิโนแอร์มาซาวิช
เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะวะอะไรได้บ้าง
โอ้ยไม่มีกระ
magazine ใช่เลย
ไม่มีกระสุนเหลืองเลย
นี่ไง
คราฟดิ
여기 경량 탄약이야.
เฮ้ยข้างหน้ามีคนนะเตรียมบวก
เออรู้โว้ย
แต่กูอยากได้ของอยากได้ของก่อน
อยากได้กระสุนเหลืองอ่ะไม่ใช่กระสุนเหลืองอันนั้นดิอันนั้นกระสุนส้มอ่ะไอ้สัตว์ตาบอดสีเหรอเฮ้ย
ก็กูเห็นเป็นอันเนี้ย
ไอ้แบบ
เหลืองนี่กระสุนอะไรอ่ะ
วอลกระสุน
เขียวไม่ใช่เหรอ
มันกระสุนเขียวไม่ใช่เหรอ
กระสุนเอเนจีไอ้เหี้ย
เขียว
เขียว
มึงตาบอดสีไม่ใช่หรอไอ้ออก
เอาเขียวอ่ะ
เออมันตามวอ
เออว่ะ
มึงตาบอดสีไอ้ชิบหาย
สีไม่เหรอ หลอนแล้วหลอนแล้ว
โอ้ตายแล้วว่าคนที่ตาบอดสี ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แต่แต่กระสุนเหี้ยนี่มันกระสุนสีส้มไม่ใช่เหรอไม่ใช่สีเหลือง
Ultimate skill 축진제야.
เขียว
เฮ้ยเดี๋ยวกูครับพี่ไอ้พัด กูเบิกครับ
여기 헬멧이야.
ไม่เจอนี่ไหนวะไม่เอาแล้ว
ไอ้กอนมาเอาหมวกไปดิกอนกูครับผิด
อ่าเอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยกูลืมไปกูมีหมวกแล้วไอ้กอนครับ backpack ไอ้กูได้บ้า backpack ม่วง
ไว้นะ
backpack
backpack เท่าไหร่วะ
จะเป็นดอลลาร์สัตว์
เก็บก่อนนะเอาได้ป่ะ
โคตรเหี้ยเลย
여기 햄록이야.
ไม่ถึงว่ะ สภาพไม่น่าถึง
เขาบวกกันอะ บวกกันต่อหน้าต่อตาเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไม่ถึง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 
เอาไว้ drop ก่อนสิ เกาะม่วงขอบคุณ
ไอ้เหี้ยแต่ปืนรอกูกระสุนไม่มี
กระเป๋าม่วงสวยครับ
ไม่รับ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 เอาไม่ไม่กูไกลเกินวิ่งเลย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 
แป๊บนึง ขอแก้ความสุขก่อนขอแก้ขอแก้ความสุขก่อนแป๊บนึงขอแก้ความสุขขอแก้ความสุขขอแก้ความสุข
ไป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 
กำลังไปกำลังไปเอ็กแพมมิ่ง
ใช่เหรอ
ขอฝากให้เขาด้วย
อ๋อนี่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 มันกระลองมันกระลอง
กูยังไม่ได้ลูกซองนะกูได้ลูกซองบิ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห บังกะลอ
อังกาลอยอันติ มีหน้าปัตตโลที่บ่ายโอ้ยกี่อันวะน่ะ
ยัดเลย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยัดกลับดีระเบิดอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยบังกะลอคุยอะไรกันตั้งกันหนาเลยเฮ้ย
โอ้ยกี่ตัวมากะลอเฮ้ย
เมตาเมตาสามตัวสามตัว
ไอ้เหี้ยเยอะไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์
ข้างหลังมีปะข้างหลังมี
ตาย
อ้าวตายเหรอ นี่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 
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว โอ้ยหลัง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 มาหลังมาหลังมาหลังเข้า
ระเบิดระเบิดระเบิด
สองตัวหลังตัวตัวเอ้ย เรื่องอะไรมาเนี่ย ต้องหาที่แคมป์ก่อน
โอ้ย ไอ้สัตว์เยอะเกิน เยอะไปแล้ว
เยอะไปเลย
สองตีว้าว
เดี๋ยวมาเซตก่อนเอามาเซตนี่ก่อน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 
นี่ โอ้โหโอ้โหกู run away กู run away กูไม่สน
อ๋อวิ่งเร็ววิ่งเร็วจะวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
แล้วขอตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ไอ้ดอบ
เฮ้ยมันยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ไอ้ดอบ ดูดีๆหน่อย โอ้โห
โอ้โห
ปิดไฟน่ารัก
โอ้ยเอาจะหยิบสปิกไป
เฮ้ยเอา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 
อ่ะ มากูขอปืนชิ่งเองสัตว์
นี่นี่นี่เอาคนนี้มาหนึ่งอันนี้คนนี้มาหนึ่ง
แล้วลูกซองไปไหน
ลูกฟองอยู่นั่นอ่ะ
หมีซ่าแคทเกมไมน์คราฟอยู่ไหนอะ
เอาคนนี้ไปคนหนึ่งดิ ฮะ นี่ก็อยู่ไหมเหรอ
หมีซ่า
ไปดิ
มีอยู่
มีระเบิดปะ
ดูมัน
ขอหน่อยดิ
ไม่มีอะดิกูไม่ถือระเบิด เกาะม่วงเกาะม่วงบนบ้าน
ใครมี
โอ้
เยอะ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 
ออกไหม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 เราอยู่ไม่ได้นะ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ที่ผ่านแล้ววงไม่อยู่ฝั่งนู้นดิ
กูไม่มีระเบิดอะระเบิดหมดแล้วอะ
เออระเบิดกูก็หมด
ระเบิดกูไม่ถืออยู่แล้วอ่ะ
ยัดกูหยิบมาสามอันนะเกลี้ยงเลย
อยากจะบวกต่อเอ้ย
เฮ้ย
คนเดียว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 
ล่ามันตาคนเดียวล่ามัน
แล้ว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 
เอ้ยก่อแตกจะตายแล้ว
เดียวไม่เดียว
แตกแตกแตกเอ้ยไม่ใช่คนเดียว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  ออกก่อนนะกูออกก่อนนะกูออกนะกูจะล้ม ออกขอโดนหน่อยดิ
รอหนึ่งตัวนะ
กลับที่เดิมเหรอจะกลับที่เดิมเหรอกลับไปตาย
ไม่จริง
เฮ้ย
โลโลโลตายตาย
โลอะไรวะโลแล้วก็แต่ก็มา
ขอขอยื้อหน่อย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 
อะไรวะทำไมมันไอ้นี่จังวะเนี่ย
ขอบคุณที่เอาของมาแจก
เดี๋ยวนะกูเอานี่มันทำไมเอานี่ไหม
เออได้ได้ได้ตะกี้ตะกี้
ใครมีเฮฟวี่ปะ
ไม่มีไม่เล่น
เฮฟวี่กูทิ้งไปหมดแล้วอะ
อ้าวชีพหายแล้วไม่มีเลย
ดีวาแปดไม่เอาดิ
แล้วเพื่อน เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
เออว่ะ
นั่นไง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 
โลแล้ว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 
โอ้ยเสียเสียเสีย
พอแตกแตกเข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
ลูกสองลูกสองลูกสองแม็กตีแม็กตี โอ้ยิงไม่โดนเอ้ยมีคนมามีคนมา
เกาะทองเหรอเราอะ
ตายยังคนเดียวคนเดียวคนเดียวนั่งกูนั่งกูนั่งกู
แตก
ไปไหนไม่รู้ว่าหายหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ยกอทองสวย
เติร์ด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 
เตะปาร์ตี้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  ออกนี่มีของนะ
เดี๋ยวขอขอดูกล่องก่อนนั่นนะ มา
อันนึงกูไม่ไหวแล้วตัดของเล่นไปก่อนดิ มันเยอะเหลือเกิน
เกาะม่วงเกาะม่วงเจนไม่ปรึกษาไม่โดนมา
ไม่เป็นไรโดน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 อยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่
ระเบิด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 
ล้ม
กูยัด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 
ไหนมาแล้วมาแล้ว
มันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ฮะ
หลังหลังหลังยิงอยู่
ตามมา แตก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 
ผมไปย่อง
<laughs>
อย่าก่อนแม่งท็อกซิก อย่าก่อนเฮ้ยระเบิด
เอียดอ่ะ
เฮ้ยระเบิด เก็บมาละมา
กระสุนไม่มีเลยนี่
ของทองมันเยอะมากเลยเมื่อกี้ที่มัน drop กันน่ะ
แล้วกูจะเก็บคิวมาทำเหี้ยอะไรน่ะ
เข้าวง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 ดู
สิบห้าวิไอ้สัตว์ยิงอยู่เฮ้ยหน้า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 เราหน้าเราเลย
แป๊บนึงสิให้เวลากูฟาร์มของก่อนไม่ได้เหรอวะ
ไม่มีระเบิดเลยว่ะ
ของปาระเบิดอยู่
ของใครแหละอันนั้นของใคร
ของเรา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 ลวงกู
ของไอ้กอน เออจุดนั้นน่ะไอ้สัตว์มึงรู้ปะเนี่ยโอ้ยอย่าโดนหน้ากูด้วย
โอ้ยอะไรกูโดน
โดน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 อยู่
โดนกูด้วยแหละก่อน
ใครไปเล่นใครเล่นเทอร์ตี้เทอร์ตี้อ่ะ
ไม่ใช่กู นู่นนู่น
เอา จะวาร์ปขึ้นด้านบนแต่ติด
ออกไหมเราไม่มีเวลานะ
ออกไงรอที่อะไร
โอ้มึงวางลาตีอย่างนี้เลยเหรอ กิตี้อ่ะตอนเนี้ยเยอะชิบหายเลย อยู่นี่อยู่นี่
ก็แตกก็แตกก็แตก
ตรงไหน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 
อยู่นี่อยู่ในบริเวณนี้บริเวณนี้ ไอ้ไหนวะกูมองไม่เห็น
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้ามาเข้ามา
เขามองก่อนเขามองก่อนเขามองก่อนใจเย็นอ่ะอุ้ยโอ้ยอย่าละอย่าละ ใกล้กูอยู่ใกล้กู ไม่ได้แล้วต
ไปยัง้
องเล่นต้องเล่นต้องเล่นอันนึง มานี่มานี่มานี่ รีก่อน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 
เอาฮิวไป
เข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
รีก่อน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 เลยรีก่อนเลย
ฆ่าตัวเดียวเองนะเนี่ยเล่นมาเนี่ยยิงไปหกร้อยเลย
กูไม่ไม่ได้ฆ่าเลยกูได้แอสซิสต์ก่อน
ฆ่าตัวเดียว เอาฆ่าแล้วแหละเอาเอาเข้าไป
กูฆ่าไปสามตัวยิงไปเก้าร้อย
กูได้
damage แล้วเนี่ย
ได้แต่ assist แต่ตอนเนี้ยไม่ได้คุยเลย
ผมไม่ได้ซิเลย
พี่ก่อ โอ้โห
ดักอยู่ข้างบน
กูอยากได้ไอ้เนี่ยกูอยากได้อยากได้ที่ไอ้นี่เพิ่ม
เฮ้ยเกาะท้องแตก
เอาก่อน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 เอาเอาก่อนเอาก่อน
ล้มล้มล้ม
โลบ้าโลบ้าโลบ้าตาย
กูอยากได้ไอ้ recharge shield อะมี recharge shield ปะ
มีมีมีอยู่มีเอาไป
เพิ่มเพิ่ม
เกาะแตก
กำลังไปออกขอที่อยู่มันอยู่มันอยู่
นี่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 ก่อน
ไม่ไม่มีอยู่มีอยู่
นี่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 ก่อนม่วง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 
เฮ้ย
เฮ้ยเติร์ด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 
เติร์ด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 
แอบก่อนหาที่แอบ
เยอะมาก มันทำประตูกู
เฮ้ยมันคนละตีกันมันบวกมันยิงกันเองอยู่
ให้มันยิงกันได้บ่อยมันนะถ้ามันยิงกันบ่อยมันก่อนนะ
บอกบอกแล้วอ่ะ
ออกสอนออกไป
ระเบิดยัง
กอดแดงตรงนึงกอดแดงตรงนึงกอดแดงตรงนึง กลางโล่กลางโล่เอ้ไอ้อ้วนกลางโล่
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือเหลือที่เดียวเหลือที่เดียวเขาเลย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 
ยัดมัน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 เร็วๆ คนอันตีนะไอ้
หลังเข้าหนึ่งตัว
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าสอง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 
นี่นี่
เกาะม่วงหนึ่ง
เอาเรา
ตอนนี้ไม่รู้ยังไม่มีโฟ
เดี๋ยวไม่ไม่กล่องกูไม่รีอ่ะเดี๋ยว
ตรงนี้ ตรงนู้นหนึ่ง ไอ้ยี่นี่เกาะแดง ล่างมีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ชุบเลยชุบเลยชุบเลยใกล้
ใจเย็นใจเย็น
เขาแตกเขาแตกเขาแตก ตั้งล็อกตั้งหมดเลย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 
เฮ้ยเลื่อนกูเรื่อยๆออก
ก่อนก่อนก่อนถูกให้
ไป
ตั้งหมดเลยตั้งหมดเลยแค่ตั้งหมดเลยตั้งหมดเลย
อุ้ยออกออกเลื่อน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  เฮ้ยเราโอ้โหไอสัตว์วงมาแล้วเอ้ยระเบิด
มันรีแล้วมันรีแล้วมันรีแล้ว
แล้วต้องออกนะ
เฮ้ยโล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 
เร็ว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 
โลท้ายตัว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 ท้าย
โอ
เออ้ โอ้ยเกาะโอ้ยไฟไหม้พอดี
ผ่านแล้วสัตว์วงมาแล้วเนี่ยว่าตายวง
ได้อยู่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 มีการมองวะ
ใครมีที่กลางอ่ะกลางเลย
อันมึงนะชุบดิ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 กลางให้กลางให้ชุบแล้วชุบ
ชุบกูก่อน
มันก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีมีหอทองมีหอทองมีหอทอง
อ่ะชุบดิชุบดิ เร็วเลยเกาะแดงอยู่นี่
วางฮิววางฮิวหน่อยวางฮิวหน่อย
วางเลยวางเลยเร็วเร็วกูไม่มีเรื่องกัน
มีบ้างวางอันนึงนี่วางอันนึงนี่
กูได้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 แล้วกูได้แล้ว อ่ะเสร็จเพิ่ม
วางวาง
โอ
ไอ้ที่กูยิงตั้งนานกูได้สองตัวถามจริงไหม
้ กูไม่ได้กูได้แค่ตัวเดียวไอ้สัตว์มึงเอากับกูมากวะ เอาไงอ่ะ
ขออีกชุดขอชุดนึง
วางแล้ว
โอเคเฮียตีแคมป์วงไอ้สัตว์ โอ้ยทรมานโว้ย
ขอระเบิดหน่อยดิมีระเบิดปะไม่มีระเบิดเลย
ไม่มีอะดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บารมี
นี่นี่นี่เออระเบิดอยู่นี่
เมื่อกี้บารมีปืนสปิตไฟร์กูเหี้ย
ที่มันหนึ่งพันสี่ร้อยไอ้
เฮ้ยเซ็ตของก่อน
จะแตกจะแตก
วิ่งวิ่งวิ่ง
มีอีกปะมีอีกปะกูหมดแล้ว
ไม่มีแล้วใช้ไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งใช้ไป
เหี้ยไม่ทันนะเนี่ย
เฮ้ยกูทันไหมเนี่ย
เชี่ยตายวง ตายวงอีกแล้วเออ ไอ้เหี้ยเราน่าจะอยู่ในฮีทจิวแล้วฮิวกันก่อนค่อยวิ่ง
ไอ้เอ้ยตายวงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์